บ่ะหลั้งอีหล้าเล่นโทรศัพท์นักก้าเลยเจ็บหัว สวัสดีเจ้า วันนี้มาป๊ะกับน้องดาว วันนี้น้องดาวก็จะมาเล่ากำเมืองแบบบะเก่าบะก่อนให้คุณผู้ชมฟังกันนะเจ้า ตอนนั้นน้องเจ็บหัว เจ็บขนาดเลยเป็นอิหยังก็บ่ฮู้ น้องก็เตียวไปหายาย แล้วก็ถามยายว่าน้องเจ็บหัวบ่ฮู้เป็นอิหยัง แล้วฮู้ก่อเจ้าคุณผู้ชมว่ายายว่าจะใด ยายคำเปิ้นก็บอกว่าบ่ะหลั้ง
บ่ะหลั้ง
อีหล้าเล่นโทรศัพท์นักก้าเลยเจ็บหัว อ๋อ อันเหตุผลปอเข้าใจเจ้า แล้วคำว่าบ่ะหลั้งนี่คืออิหยังหา อืม กึดไปกึดมา น้องก็เจ็บหัวละเก่า ดีนะตี้แม่บอกก่อน แต่แล้วก็แปลว่าความน่าจะเป็น อาจจะ น่าจะ จังเอี้ยเจ้าความหมายมัน โอ้ เอาน้องเป็นมึน เป็นงงจาดเมิน กำนี้กำบะเก่าขนาดเนาะ เจ้า ถ้าตังบ้านมีความหมายอื่นที่มีความหมายทำนองนี้ ก็มาคอมเมนต์มาอู้กันได้นะเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Chiang Mai News กันนักๆนะเจ้า สำหรับวันนี้น้องก็ขอฝากไว้ว่า กำเมืองถ้าคนเมืองบ่อู้ แล้วไผจะมาอู้แตนเฮาเจ้า สวัสดีเจ้า